สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวแบบรวบๆให้ดูนะคะ โอเค มาทำกับข้าวจ้า วันนี้จะทำครึ่งผัดครึ่งตุ๋นนะคะ ก็จะเรียกว่าตุ๋นก็ได้ จะเรียกว่าผัดก็ได้นะคะ จะทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นจ้ะ อันนี้เป็นอ่าฟักทอง ฟักทองมันนะคะ ฟักทองอร่อยมากเหนียวนะคะ ฟักทองนะคะ อันนี้ครึ่งลูกจ้ะ ฟักทองนะคะ ครึ่งลูก เราจะมาผัด ใส่ซอส ใส่ซอสอาซุกี้ของญี่ปุ่นนะคะ เราจะใส่ซอสซุกี้ของญี่ปุ่น ซอสซุกี้ของญี่ปุ่นจะเป็นชาบูอะไรนี่นะคะ แล้วก็จะมีซอสปลาไหลนะคะ นี่เป็นซอสปลาไหลนะคะ เอาฉลากมันออกจ้ะ อ่าซอสปลาไหลเนี่ยจะมีจะมีความหวานนะคะ อันนี้ก็จะมีความเค็ม ก็จะรสชาติอร่อยนะคะ รสชาติอร่อยไม่เค็มมากนะคะ โอเคเราจะใส่ไม่เยอะจ้ะ ส่วนซอสปลาไหลเนี่ยจะมีความหวานนะ เราไม่ใส่น้ำตาล เราจะใส่ซอสอันนี้นะคะ เรามาทำกันเลยวันนี้นำเสนอกับข้าวสองอย่าง วันนี้จะทำแบบรวบๆให้ดูนะคะ วันนี้ไม่พิถีพิถันจ้ะ วันนี้ทำง่ายๆนะคะ เปิดไฟก่อน สูตรง่ายๆเลยนะคะ สูตรง่ายๆเลย ใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันพืชพอประมาณนะคะ น้ำมันพืชประมาณนี้โอเค ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายๆ อันนี้ล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดราม่านะคะ ว่าเดี๋ยวจะหาว่าไม่สะอาดนะคะ ล้างน้ำทำให้สะเด็ดน้ำแล้วจ้า โอเค เราใส่ฟักทองลงไป ง่ายๆ ผัดซะก่อน ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะคะ เวลาไปผัดจะได้ไม่กระเด็นจ้า ผัดก่อนนะคะ ผัดก่อน วันนี้กับข้าวสองอย่างจ้ะวันนี้นะคะ กับข้าวสองอย่างแล้วก็มีซุป โอเคเราใส่พริกไทยไปนิดนึง ใส่พริกไทยนิดนึง พริกไทยนิดเดียว โอเค จากนั้นก็ใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ไม่ใส่เยอะจนเกินไปนะคะ ใส่พอดีท่วม ท่วมพอดีพอดีนะคะ ใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวทำออกมาเดี๋ยวมันจะเละ เราจะไม่ทำให้มันเละนะคะ เราจะทำให้มันสุกพอดีให้มันเป็นชิ้นๆนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝา ปิดฝาเดี๋ยวซอสเรามาใส่ทีหลังนะคะ ปิดฝาไว้ โอเค โอเค เปิดฝาดูก่อน อ่า สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ เราจะไม่คนมาก เราจะรอให้น้ำแห้งก่อน สุกแล้วจ้า สุกแล้วนะคะ ไม่ต้องปิดฝาละ โอเคจ้ะ ทีนี้เราจะมาใส่ซอสนะคะ ใส่ซอสลงไป อันนี้จะมีรสเค็มนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่พอดีพอดี ฟักทองก็มีความหวานแล้วเราจะเพิ่มความหวานกับอ่า โอเคใส่นิดเดียว เพิ่มความหวานกับอ่า ซอสปลาไหลนะคะ เราจะใส่ไม่เยอะใส่นิดเดียว ประมาณนี้จ้ะโอเคนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ อืมอร่อยมาก อร่อย อร่อยอร่อย แค่นี้เองจ้ะทีนี้ก็ใส่จานได้เลยนะคะ ใส่จานได้เลย โอเคง่ายๆจ้ะ ง่ายๆจ้า ผัดฟักทองสไตล์ญี่ปุ่นจ้า อ่านี่เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะนี่คือคอหมูคอหมูย่างนะคะ อบเราเอาไปใช้เข้าเตาอบนะคะอบเอาไว้ก็ เราหมักเอาไว้ก็จะมี ซอสอ่าชาซิว ซอสหมูแดงของฮ่องกงนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันหอยไปนิดนึงพริกไทยไปนิดนึงหมักไว้ตั้งเมื่อวานนี้แล้วนะคะทีนี้ก็เอาไปเข้าตู้อบนะอบประมาณสักสี่สิบนาทีประมาณนี้นะคะก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยจ้ะ โอเคนะคะวันนี้กับข้าวง่ายๆ ทำกับข้าวง่ายๆลวกๆวันนี้ทำแบบลวกๆนะคะทีนี้เราจะมาหั่นละ ไอ้ที่ไม่ไหม้เราไม่เอาเราตัดออกนะที่ไม่ไหม้นะเกรียมๆนะคะ เราไม่เอานะคะตัดออกนะคะ มันไม่ดีนะคะกินไอ้ที่ไม่ไหม้นะคะ เราจะตัดออกนะคะที่ไม่ไหม้ โอเค ทีนี้เราก็จะมาหั่นแล้วนะคะ อันนี้ยังร้อนๆอยู่เลยจ้ายังร้อนๆอยู่นะคะ อยากจะชิมก่อนเดี๋ยวชิมให้ดู ว่ารสชาติมันเป็นยังไง อืมอร่อย อร่อยมาก หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะอร่อยมากเลยจ้า หั่นเป็นชิ้นบางๆเลย กินไม่หมดก็เอาไปผัดผักได้นะคะ เอาไปผัดใส่ถั่วหวานก็อร่อย โอเค จัดเรียงใส่จานเลยนะคะ อร่อยมากเลยจ้า ทำง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆ ไม่ได้บักให้ดูนะคะ ไปดูคลิปเก่าๆได้จ้ะ วิธีการหมักนะคะ คลิปเก่าๆก็มีนะคะ ทำมาเยอะแล้วกับข้าว หั่นเป็นชิ้นบางๆ ใครจะทำแบบชอบน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยเลยนะคะ เข้ากันนะคะ น้ำจิ้มแจ่ว อันนี้มันจะมีรสหวานนะคะ เค็มพอดีนะคะ ใครชอบน้ำจิ้มแจ่วก็ใส่น้ำจิ้มแจ่วเข้าไปนะคะ อร่อยมาก อันนี้จะเป็นคอหมูอบคอหมูย่างสไตล์ฮ่องกงจ้ะ วันนี้นำเสนออาหารญี่ปุ่นอาหารจีนนะคะ วันนี้นะคะ โอเค ทำสองชิ้นจ้ะ ตัดที่ไม่ไหม้มันออกก่อน เราไม่เอาที่ไม่ไหม้นะคะ ตัดออกก่อนจ้า ไม่ดีสำหรับสุขภาพนะคะ ตรงไม่ไหม้นะคะ เราไม่เอา ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ โอเค ตัดออกไปก่อน เนี่ยไม่ไหม้ มันไหม้เพราะว่าเราใส่ซอสเข้าไป มันไหม้ซอสนั่นแหละ โอเค เรามาหั่นชิ้นบางๆ โอ้ ร้อน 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 ร้อนมากเลยจ้า เพิ่งเอาออกจากเตาอบตะกี้นี้ มันยังมีควันขึ้นเลยนะคะ โอ้ย ร้อน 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 โอ้ เรียงเพื่อความสวยงาม กับข้าวทำง่ายๆแต่ต้องอร่อยด้วยนะคะ ง่ายแต่ไม่อร่อยก็ไม่ได้นะคะ ง่ายแล้วต้องอร่อยด้วย ทำกับข้าวง่ายมากเลยนะสูตรเนี่ย สูตรที่ทำให้ดูเนี่ย กับข้าวง่ายๆทั้งนั้นเลย ชอบทำอะไรที่ง่ายๆ ไม่เรื่องมากนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้นำเสนอกับข้าวสองอย่างง่ายๆจ้ะ วันนี้ทำแบบรวบๆให้ดูนะคะ ทำแบบตัดตอนไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ คอหมูย่าง อืม อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ